ต่อมาคุณเซนมันได้ มันรู้อีกคุณเซนเพราะคุณเซนเขาสนิทคนไทยที่นั่นประเทศเขมร ใช้จานดาวเทียมแล้ว People Channel ทุกบ้าน มันบอกว่าเฮ้ย ที่นี่ไม่ใช่ทำเนียบรัฐบาลเอาเสือกรู้อีก กูไม่ได้ใช้โล่ดันๆนะเพราะว่าเขาไม่เอาตะบองไปเพื่อให้นักรบศรีวิชัยจะได้กระทืบไอ้ตำรวจง่ายๆที่นี่ไม่ใช่โล่ดันนะ กูยิงด้วยกระสุนจริงอะหมายความว่ากูใช้โล่ยิงด้วยจริงๆนะมึงอย่าเข้านะ เหมือนเราเนี้ยเหมือนคนข้างบ้านด่าเราอะมึงอย่าเข้านะ มึงอย่ามาผ่านหน้าบ้านกูนะกูทืบไปนะ ใครก็ต้องโมโห ไอ้มาอีกแล้วขนาดเขาด่าว่าเขายิงด้วยกระสุนจริงมาอีกแล้วไม่ทำในกองไทยทหารนักรบนั่งดูอยู่ทีนี้เราทำอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ได้คุมกองทัพเราก็เป็นผบนขก ภารกิจก็สทร กูไม่มีแม่งรถถังสักคันหนึ่งไม่เหมือนตอนเป็นผู้พันโทพันโทมีรถถังติดเครื่องยนต์มา53คันลั่นตู้มโอ้โหป่าแตก มาอีกแล้วไอ้พวกแม่ทัพตุ๊ดเขาบอกอย่าเข้ามานะ กูยิงด้วยกระสุนจริงอะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เรารักกัน ไอ้นี่คือสิ่งที่เสแดงออกมา นายกอภิสิทธิ์บอกว่าเอาแผนที่ไปพวกนายล้ำดินแดนเรารู้เปล่ามาบอกเอามากูฉีกโอ้โหไอ้เหี้ยฟังแล้วแม่ง เอาอีกไอ้พวกแม่ทัพตุ๊ดออกมาเดี๋ยวกลัวนายกว่าไม่มีอะไรไม่ลบเราไม่ลบก็มึงไม่ลบอยู่แล้วจนกระทั่งคุณเซนมันทนไม่ได้มันต้องยก กองพลที่4กองพลที่กองทัพภาค4ของมันกลับ หลังบ้านเขาที่ฉลองชัยชนะที่ทหารไทยแหย่ไม่สู้ที่เมืองเสมราชเขาออกมาสวนสนามสาบานธงไทยเฉลิมพลในระหว่างที่ฝั่งภูมิชลอนไทย พันธมิตรกับชาวบ้านภูมิชลอนตีกันด้วยธงชาติล้มลุกคลุกคลานธงชาติล้มลุกคลุกคลานชิบหายหมดแต่ฝั่งนู้นก็ฉลองชัยชนะ นี่คือความชิบหายของในระบบอำมาตยาธิปไตยเข้าใจยัง